สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi Outlander รถยนต์ เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่เข้ามาทำตลาดเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาทดลองขับนะครับ โดย Mitsubishi Motor ประเทศไทย เชิญทาง CarInner มาร่วมทดลองขับ เป็นการขับใช้งานจริง ๆ ออกจากเมืองทองธานีนะครับ แล้วก็ขับในวงแหวนรอบนอกขับใช้งานในเมืองบ้าง นอกเมืองบ้างนะครับ มาดูในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองระบบการทำงานต่างๆนะครับว่า Mitsubishi Outlander PHEV รุ่นนี้จะมีระบบการทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในด้านราคาของ Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid หรือว่า PHEV เข้ามาทำตลาดด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น จี ที ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาทครับ ส่วนคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ Outlander PHEV GT Premium เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เรียกว่ามีอุปกรณ์พรีเมียมเข้ามามากมาย แล้วก็ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคาต่างกันประมาณ หนึ่งแสนเศษๆนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้มาแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องพูดให้เจ็บคอนะครับ เชียร์เลยว่าถ้าจะซื้อรถยนต์รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ เพราะว่าให้อุปกรณ์มามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบคู่ และก็ไฟ Daytime Running Light เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดครับ นอกจากนี้ด้านหน้านะครับติดตั้งกล้องมารวมทั้งเรดาร์ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์รอบคันติดตั้งมาด้วย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงภายในนะครับ ภายในก็ยังเป็นเบาะหุ้มด้วยหนัง แล้วก็มีดีไซน์ที่หรูหราเลยทีเดียว มีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนระหว่างรุ่นท็อป จี ที Premium กับรุ่น จี ที เพราะฉะนั้นบอกได้เลยหรือว่าฟันธงได้เลยว่าถ้าจะซื้อ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ ก็ซื้อในรุ่น จี ที Premium เท่านั้นคุ้มกว่ามากมายครับ เห็นหน้าตาเรียบหรูแบบนี้นะครับ แต่ว่า Mitsubishi Outlander PHEV มียอดขายในตลาดมากกว่า สองแสนหกหมื่น คันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าขายดีมาก ๆ ในตลาดยุโรปในส่วนของรถยนต์ Plug-in Hybrid หรือว่า PHEV นะครับ จะเรียกได้ว่ามียอดขายเหนือรถยนต์ยุโรปหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อก็ว่าได้ครับ ในหน้าตาแบบนี้แต่ว่ามีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อย ๆ ใส่อุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้า แอล อี ดี ระบบความปลอดภัยต่างๆ ติดตั้งมาอย่างครบครัน การปรับจูนการพัฒนาตัวรถการพัฒนาบอดี้นะครับ มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ๆ มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ จะเรียกได้ว่ารถยนต์คันนี้นะครับดูเรียบหรูดูหน้าตาในเชิงอนุรักษ์นิยมนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์พรีเมียมแล้วก็ทันสมัย นอกจากนี้จุดเด่นอีกอย่างที่เชื่อว่าได้รับความนิยมในยุโรปนะครับก็คือการติดตั้งระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่เรียกว่า Super All Wheel Control นะครับระบบนี้ถูกถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจาก Mitsubishi Evolution X หรือว่า Mitsubishi Evolution สิบ นั่นเองครับเรียกได้ว่าสาวกมิตซูหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครๆที่เคยขับรถยนต์ Mitsubishi Evolution นะครับก็จะรู้ดีว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานอย่างไร แล้วก็ทำงานได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Evolution ครับรวมไปถึงการติดตั้งเจเนเรเตอร์เข้ามา หรือว่าเครื่องปั่นไฟหรือว่าเครื่องชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับเรียกว่าเป็นการติดตั้งเจเนเรเตอร์ขนาดใหญ่เข้ามาทำให้เราสามารถติดเครื่องชาร์จไฟไปในตัวได้ด้วยขับขี่ไปในตัวได้ด้วย ไม่เพียงแต่การชาร์จด้วยมอเตอร์ในช่วงของการถอนคันเร่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรามีเจเนเรเตอร์ติดตั้งมาด้วย สามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วนะครับในขณะที่เราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยหรือว่าพึ่งพาการชาร์จผ่านในระบบ Plug-in Hybrid หรือว่าการชาร์จผ่านตู้ชาร์จข้างนอกนะครับเรียกว่าเป็นการทำงานที่หลากหลายรูปแบบทำให้ผู้บริโภคในตลาดยุโรปในญี่ปุ่นนะครับสนใจแล้วก็เข้าใจในเรื่องของหลักการทำงานของรถยนต์รุ่นนี้มากขึ้น นอกจากนี้การออกแบบเพื่อจะให้เป็นรถอเนกประสงค์ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับคือการออกแบบให้มีการนำไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ข้างนอกได้ด้วย เรียกว่าสามารถติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ลงมา สามารถใช้งานได้เป็นรถฉุกเฉิน ติดตั้งไฟไซเรนได้ด้วย หรือว่าไปแคมปิ้งพาครอบครัวไปแคมปิ้งสำหรับผู้ที่รักชีวิตอิสระนะครับไปกางเต็นท์ในเส้นทางธรรมชาติ หรือว่าในสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติพาครอบครัวไปกางเต็นท์หรือว่าเราจะไปพักผ่อนท่องเที่ยวกางเต็นท์กับเพื่อนๆนะครับสามารถดึงไฟฟ้าจากรถคันนี้ไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟในเต็นท์นะครับหรือว่าการตั้งแคมป์เปิดไฟนะครับการใช้พัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสามารถใช้งานได้เลย แบตเตอรี่ในรถคันนี้ สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาวหรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุพอสมควรนะครับได้รับการเคลมเอาไว้ว่าใช้งานในโหมด อี วี หรือว่าวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆก่อนที่จะเครื่องยนต์ติดทำงานเข้ามานะครับวิ่งตั้งแต่แบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึงศูนย์จนแบตเตอรี่หมดนะครับสามารถวิ่งได้ในระยะทางถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรด้วยกันครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่าวันนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ไฟในการทำอาหารในช่วงเช้าไปแล้วแบตเตอรี่เหลือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองวิ่งใช้งานดูแบตเตอรี่จะสามารถขับใช้งานได้จริงๆในโหมดไฟฟ้าเพียวๆหรือว่าดึงไฟมานะครับจากแบตเตอรี่ไปหมุนมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆได้ถึงกี่กิโลครับตัวอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ออกมาผ่านมาตรวัดเรือนใหม่ก็จะบอกชัดเจนว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้เท่าไหร่ครับในวันนี้ผมจะขับไปเรื่อยๆเหมือนกับการขับใช้งานในชีวิตประจำวันดูนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้จะมีสมรรถนะมีอัตราสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนอกจากนี้เรายังมีแขกรับเชิญนะครับเป็นอาจารย์ยอดผู้เชี่ยวชาญฝ่ายเทคนิคของทาง มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับมาร่วมให้ข้อมูลกับเราตลอดการเดินทางในทริปนี้ด้วย เทคโนโลยีไฮบริดที่ถูกติดตั้งเอาไว้ในรถยนต์รุ่นนี้ เป็นเทคโนโลยีไฮบริดที่ล้ำสมัยมากๆ มีทั้งเทคโนโลยีที่เรียกว่า series hybrid ก็คือมีเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวปั่นไฟผ่านเจเนเรเตอร์เข้าสู่แบตเตอรี่ แล้วก็มีมอเตอร์นำไปใช้ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบที่เรียกว่า Parallel Hybrid ครับเป็นการทำงานผสมผสานกันสำหรับชุดขับเคลื่อนล้อหน้านะครับเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์นะครับเข้ามาทำงานร่วมกันทำให้ได้แรงบิดสูงสุดทำให้ได้กำลังสูงสุด ในโหมด Parallel Hybrid นะครับเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งในจุดนั้นนะครับก็จะทำงานในช่วงที่เราต้องการกำลังสูงหรือว่าในช่วงที่เรากดคันเร่งเติมคันเร่งมากๆนะครับระบบ Parallel Hybrid ก็จะมีการทำงานเข้ามาด้วยในส่วนของชุดขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ส่วนชุดขับเคลื่อนล้อหลังก็จะเป็นการหมุนปั่นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำงานผ่านระบบขับขี่ หรือว่าระบบขับเคลื่อนที่มีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายพอสมควรไม่ว่าจะเป็น normal mode sport mode แล้วก็ lock mode ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดการขับขี่ในรูปแบบทางลื่น เช่น Snow Mode ติดตั้งมาด้วย เรียกว่ามีความหลากหลายจริงๆนะครับ Snow Mode ในบ้านเราอาจจะไม่มีหิมะ แต่ว่าในโหมดนี้ยังสามารถใช้กับถนนลื่นหรือว่าถนนเปียกแฉะในช่วงที่มีฝนตกมากๆ เราปรับมาใช้ Snow Mode ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีความทันสมัยมากๆ รุ่นหนึ่งในตลาดครับ ครบเครื่องมากๆสำหรับ Mitsubishi Outlander PHEV รุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดนะครับว่า Mitsubishi Outlander PHEV มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง จากการที่เราทำอาหารนะครับ เป็นหม้อชาบูรวมทั้งกระทะไฟฟ้านะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นการต้มหม้อชาบูด้วย แล้วก็ทำการดาวไข่ทอดไส้กรอกตอนเช้าก่อนที่เราจะออกเดินทางในวันนี้นะครับ มาดูว่าการทำงานหรือว่าการดึงกระแสไฟตรงนี้ไปใช้สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ทอดไข่แล้วสุกไหมน้ำเดือดไหมนะครับ เรามาดูการสาธิตกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหลังรถ Outlander PHEV นะครับ มาสู่ในโหมดอเนกประสงค์นะครับ มาแคมปิ้งกัน แล้วก็มาลองดูว่าไฟนะครับ กระแสไฟที่สามารถดึงออกมาจากตัวรถมาใช้ในกิจกรรมแคมปิ้งที่เรียกว่าสามารถใช้งานในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ลงมาได้นะครับ มาสาธิตกันดูนะครับ ในการทำอาหารเช้า แล้วก็เราอยู่กับอาจารย์ยอดนะครับของ Mitsubishi มาดูว่าการทำงานแล้วก็การสาธิตนะครับว่าสามารถใช้งานได้จริงๆหรือเปล่าครับ
อันนี้เราก็สมมติกรณีที่เรามาแคมปิ้งกันเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วเราก็มีแบตเตอรี่
ครับ
นะครับ แบตเตอรี่ ตัวขับเคลื่อนนี่แหละนะครับ มาค่อนข้างเกือบเต็มเนี่ยเราสามารถจะจอดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้กระแสไฟ
ครับ
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
ครับ
นะครับ เพื่อใช้งาน ในการ กระทะไฟฟ้านะครับชงกาแฟหรืออะไรก็ได้นะครับที่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เกิน
ครับครับ
หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็สามารถทำงานได้นะครับ
ครับครับเราก็สามารถดึงไฟจากตัวรถออกมาได้เลยใช่ไหมครับ
ดึงได้เลยครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนมันก็จะมีนิดนึงนะครับ
ก็คือ
ก็คือว่าเราต้องกดปุ่ม
ครับ
ready ไว้ก่อน
ครับ
ready ก็คือเหมือนเหมือนสตาร์ทรถนะครับ แต่จริงๆเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับเราเรียกว่าปุ่ม
อืม ครับครับ
ready ครับ power on ให้
ครับครับ
ready ไว้ก่อน แล้วก็กด เอ ซี พัน เอ ซี พันห้าร้อย วัตต์ให้มันจ่ายกระแสมาที่ตัวปลั๊กไฟ ก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยครับ
ครับครับเอ๊ะในกรณีที่สมมติว่ามีกระแสเกินมันจะตัดระบบยังไงครับ
ตัดให้เองเลยครับ ก็เหมือนหลักหลักการเหมือนในอ่าเหมือนบ้านใช่ครับใช้งานเองไม่ทำงานครับ
หลักการเหมือนบ้านเลยใช่ไหมครับก็คือไม่ทำงาน ไฟถูกตัดออกไป
ถูกต้องครับ
ก็คือมีกระแสเกิน หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ใช่ไหมฮะระบบก็ถูกตัดออกไปใช่ไหมครับเป็น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพื่อความปลอดภัยครับอืม
ครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ยอดจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มสาธิตการทำอาหารเช้าเลยนะครับเป็นเตาปิ้งย่างหรือว่าเตาเหมือนกับซูชิ
คือตอนนี้เนี่ยเตาเราได้ต่อไปที่ตัวรถแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าสังเกตดูคือต่อไปที่ตัวรถแล้วแล้วก็จ่ายกระแสมาพร้อม
ต่อกับ ปลั๊กด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากด้านหลังเพราะรถคันนี้มีสองปลั๊กนะครับมีตรงแถวสองกับด้านหลังทีนี้เราเราต่อจ่ายไฟมาละพร้อมที่จะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ทำอาหารเช้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ต้อมลองทานลองลองทำดูได้เลยครับผม
อ่าเราลองลุยกันจริงๆเลย ได้ครับได้ครับ เมื่อกี้เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าถ้าเตานะครับที่มีกระแสไฟประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เราก็จะใช้ในการทำอาหารได้ประมาณหกชั่วโมงด้วยกันครับ ถือว่า ใช้ทำครัวทำอาหารได้อย่างเต็มที่ครับสำหรับกิจกรรมแคมปิ้งนะฮะ ก็น่าจะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของทาง
ใช่ครับ
มิตซูบิชินะครับเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์หรือว่ารถ เอส ยู วี แท้ๆแล้วก็สิ่งที่เรา ได้มานะครับได้ข้อมูลมาก็คือความแตกต่างความหลากหลายของรถกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่ารถ เอส ยู วี นะครับมิตซูบิชิได้รับการออกแบบมาเพื่อจุดนี้โดยตรงครับ
ครับ
เมื่อกี้ช่วงเช้าก่อนที่เราจะเดินทางออกมานะครับเราได้ลอง กระแสไฟนะครับดึงกระแสไฟจากตัวรถ ไปทำกับข้าวจริงๆไปทำกางเต็นท์ในลักษณะแคมปิ้งนะครับทำอาหารเช้าดูเรียกว่ามิตซูบิชิเคลมเอาไว้แล้วนะครับว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสามารถใช้งานได้แล้วก็เราได้ทำการทดสอบไปแล้วกับพี่ยอดนะครับเป็นการทำกับข้าวทำอาหารเช้าทานกันเล่นๆนะครับเรียกว่าทำได้จริงๆและก็เราได้ กลับมาดูอีกครั้งนะครับจากแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จไว้เต็มๆนะครับรถคันนี้เมื่อกี้ใช้งานทำกับข้าวไปในช่วงเช้าแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าน้อยมากๆตอนนี้เราลองขับด้วยโหมด อี วี ล้วนๆอยู่นะครับที่พี่ยอดอธิบายเราแล้วนะครับว่าโหมด อี วี ล้วนๆสามารถไปได้สูงสุดนะครับประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับจากการวิ่ง อี วี ล้วนๆแต่ว่าเมื่อกี้เราใช้ไฟในการทำอาหารในช่วงเช้าไปแล้วก็เรียกว่าไฟเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับสำหรับการเดินทางด้วยโหมด อี วี แต่ว่าถ้าเราต้องการความเร็วสูงหรือว่ากดคันเร่งเข้าไปมากๆนะครับระบบก็จะถูกตัดออกมาเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ยอดครับ
ก็เครื่องยนต์ก็จะจะติดทำงานเพื่อที่จะดึงตัวรถด้วย จะส่งกำลังงานไปที่ล้อหน้าเพื่อดึงตัวรถด้วยจะได้กำลังมากขึ้นทำงานเสริมกับมอเตอร์ตัวหน้านะครับ
อืม อืม ครับเมื่อไหร่ที่เรา kick down หรือว่าต้องการกำลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนั้นที่เราเราเรียกว่าเป็นโหมดการขับขี่เป็น parallel mode ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม การทำงานของรถคันนี้นะครับมี สาม รูปแบบด้วยกันใช่ไหมครับพี่ยอดครับ
ครับ
ก็คืออย่างแรกก็คือเป็น อี วี Mode เป็นไฟฟ้าล้วนๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างที่ สอง เป็นซีรีส์ใช่ไหมฮะ
ซีรีส์ใช่ครับ
ซึ่งเป็นระบบซีรีส์ไฮบริดนะครับที่ถูกติดตั้งมานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟเข้าสู่แบตเตอรี่
ใช่ครับ
แล้วก็มอเตอร์ก็จะดึงกำลังไฟจากแบตเตอรี่มาหมุน รถคันนี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เรียกว่า
ครับ
Super All Wheel Control นะฮะ
ใช่ครับ
เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่อยู่ใน Mitsubishi Evolution X นะครับที่โดดเด่นมากๆนะฮะ
ครับ ครับ มันก็จะวิ่ง
คือ
อี วี อยู่
อ๋อ ถ้าเราปิด อี วี โหมดแล้วก็ตาม แต่ว่าถ้าเรายังรักษาตัวเข็มที่เป็นอนาล็อกนะครับ
ใช่ครับ ก็อีวี ใช่ ใช่ครับ
รักษากราฟไว้เข็มก็จะกวาดอยู่ในช่วงสีเขียวใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับเนี่ยสังเกตเนี่ยก็จะเป็นอี
อ่า
วี อยู่ เครื่องยนต์ไม่ทำงาน
ครับ
ก็วิ่งไปเรื่อยก็จะดึงแบตเตอรี่ลงไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมเนี่ย
อืม ครับ
ในกรณีเพราะนั้นนั่นหมายความว่าเราไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาจะขับไปทำงานฉันจะมากด อี วี ไม่ต้องครับ
ครับ
ก็ขับเนี่ยครับการจราจรในกรุงเทพเนี่ยมันมันก็ได้แค่นี้ครับ
ปกติ ครับอืมอืม
มัน อี วีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อี วีอยู่แล้ว
โดยปกติออกตัวนะฮะ
ใช่ครับ
ทั่วไปก็อีวีร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ก็ขับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเป็น อี วี ไปเรื่อยจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดอะครับแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นคนขับไม่ต้องโอ้ฉันต้องกดโน่นกดนี่มันยุ่งยากหรือเปล่าไม่ต้องครับไม่ต้อง
ครับครับครับ อืม ครับ
กด power on แล้วเข้าจอยสติ๊กตำแหน่งนี้ขับไปทำงานเลยครับจบ
ครับครับ แล้วเราจะลองวัดอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยดูนะครับว่าใช้งานจริงๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำได้ประหยัดแค่ไหน
ใช่ครับ
การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ยอดครับสำหรับ Super All Wheel Drive Control คันนี้
ก็คือจริงๆ หลักการทำงานอ่ะตัว Super All Wheel Control ครับ มันทำงานประสานกันอยู่อยู่ สี่ ระบบด้วยกัน
ครับ
นะครับ ก็คือตัว Twin Motor สอง ตัวตัวนี้ควบคุมโดยที่มีชุดควบคุมมอเตอร์ครับ
ครับ ครับ
อย่างอุปกรณ์ตัวก็คือว่า Active Yaw Control นะครับ ก็คือเป็นระบบควบคุมการทำงานของล้อขณะเข้าโค้งที่ความเร็วสูง
อื
นะครับแล้วก็จะทำงานประสานประสานกันกับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวหรือ
มครับ
เอ เอส ซี ด้วย แล้วก็เอ
ครับครับ
บี เอส แยก Channel สี่ ล้อ
ครับครับ
ซึ่งสี่ ระบบนี้จะทำงานเองอัตโนมัติ ช่วยให้รถเกาะถนนมากขึ้น
อืม
เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง
ไอ้ ไอ้ระบบตรงนี้จะทำเมื่อเราใช้ sport mode หรือเปล่าครับ หรือว่าไม่จำเป็นครับ
อ๋อทำงานอัตโนมัติอยู่แล้ว
ทุกระบบอ่าอ๋อ
ใช่ครับตามความเร็วของรถอยู่แล้ว
ทุกโหมดการขับขี่จะทำงานตามความเร็วของรถอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ครับ
โอเคเลย
เพียงแต่ว่าในระบบการขับขี่เนี่ย เราเองก็สามารถผู้ขับสามารถเลือกได้นะครับอีก
ครับ ครับ
สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือว่าจะมีโหมด normal snow แล้วก็ rock
ครับ
นะครับ นี่นะครับ
อ๋อ โหมดการขับขี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสามารถเลือกได้ในบนหน้าปัดครับเป็นนะ
ครับ ล็อก
snow normal อ่าใช่ครับ
snow normal ใช่ไหมครับอ่า normal ก็คือการขับขี่ปกติเลยใช้งานในเมืองใช้งานทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
snow ก็น่าจะเป็นการขับขี่บนถนนเปียกลื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ส่วนโหมดล็อกล่ะครับ ใช้งานในถนนกรวดหรือเปล่าครับ
ส่วน
หรือว่า
ใช่ครับ ถนนกรวดถนนที่จะต้องใช้กำลังในการฉุดลากสูงๆเขาจะไม่มีการตัดกำลังงานให้
อ๋อ อ๋อใช้แรงบิดสูงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีโหมดล็อกให้เราใช้ด้วย อ๋อ ดีมากๆครับ
ทีนี้เดี๋ยวพี่ต้อมลองเปิดหน้าเมนูไปที่ Super All Wheel Control ครับ ดูที่หน้าปัดไอ้ปุ่มเมื่อกี้เนี่ย
Super All Wheel Control นะครับผม
ใช่ครับ กึ๊บอีกหน้าหนึ่งครับ อีกหน้าหนึ่งครับ อ่าหน้านี้ครับหน้านี้นะ
ครับครับ
ทีนี้ถ้าถ้าพี่ต้อมดูก็คือว่ามันจะมีแถบสีขาวกับแถบสีฟ้า
ครับผม
แถบสีขาวนี่คือกำลังบอกว่าปริมาณล้อหน้าหมุนมากกว่าล้อหลังนิดนึง
อ๋อครับครับ
จะสวิตช์เพราะนั้นแถบจะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยพอพี่ยกคันเร่งปุ๊บแถบล้อหลังจะดันไปล้อหน้า
ครับครับ ครับ
จะสวิตช์ไปสวิตช์มาแต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเรากดตรงนี้นะครับเป็นล็อกมันจะล็อกตรงกลางเลย
อืม
มันจะไม่ขึ้นลงขึ้นลงตรงนี้
อ๋อให้ balance กับขับสี่ตลอดใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าเนี้ยเดี๋ยวพอเราเลื่อนล็อกปุ๊บนะครับ ตึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆไว้ เลี้ยงตรงกลางไว้ กิน
ถ้าเราล็อกเอาไว้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับนี่นี่เราตำแหน่งล็อกแล้ว
เพื่อจะกระจายแรงบิดทั้งสี่ล้อนะฮะอืม
ใช่หน้าหลัง ใช่ครับหน้าหลังไว้ตลอดเวลาอย่างนี้
สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือยี่สิบห้าทั้งสี่ล้อใช่ไหมครับแล้วก็คำนวณอัตโนมัติใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับคำนวณอัตโนมัติ
อืม
แล้วก็ทีนี้ในกรณีสมมติถ้าเกิดเราเราตั้งระบบไปแล้วเนี่ย
ครับ
คนขับก็เอ๊ะแล้วตอนเช้ามาฉันต้องมาคอยกดเปลี่ยนอะไรไว้ไม่ต้องนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยเรากดฟังก์ชันพิเศษอะไรก็แล้วแต่ไปเปิดระบบหรืออะไรไว้แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่เราตื่นเช้ามา power on ระบบจะ reset กลับไป normal ให้ทุกระบบเลย
อื
อ่าเพราะฉะนั้นถึงจะไปเปิดอะไรไว้ก็ไม่ต้องไปกลัว
มครับ อ๋อกลับบ้านปั๊บ
ใช่ครับแค่ power off
อ่า
off ขึ้นไปขึ้นไปบนบ้านนอน
ครับทำการ
ตื่นเช้ามา power on ปุ๊บ normal หมดเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด reset ให้ใหม่หมด
อืม ครับแม้กระทั่งกลับบ้านปั๊บเราทำการชาร์จ
ครับ
สั่งชาร์จเรียบร้อย
ครับ
ตื่นเช้ามาสตาร์ทจะไปทำงานอีกครั้ง
ครับ
ระบบก็จะ reset เป็นเป็นปกติหมดใช่ไหมครับอืม
ก็ทำงาน หมดปกติหมดใช่ครับใช่ครับ
ง่ายมากนะฮะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาแบบ
กังวล
คือใช่กังวลอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรามีฟังก์ชันไว้ให้เพียงแต่ว่า
นะครับ ครับ
บางท่านอาจจะ เอ้ย เส้นทางที่เราใช้งานมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่เป็นไร
ครับครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้เราก็มีติดตั้งมาให้แล้วก็สามารถใช้งานได้ แต่บางคนบอกว่าโหมันดูมันใช้ยากมันไม่ได้ยากครับก็ขับงานทั่วไปเลย
ครับครับ
เหมือนกับรถทั่วๆไปเลย ไม่ต้องไปอะไรกับมัน
อืม
ซึ่งแต่ตอนนี้ถ้าเกิดพี่ต้อมเราเห็นก็คือว่าเรายัง อี วี off อยู่นะครับที่หน้าปัดไม่มี
ครับ
อี วี
ครับครับ
แต่เราก็ยังวิ่งวิ่งไฟฟ้าอยู่เนี่ยครับเครื่องยนต์ไม่ติดก็จะวิ่งไฟฟ้า
อืม เครื่องยนต์ยังไม่ติดเลยตอนนี้เพราะว่าแบตเตอรี่เราเพิ่งลงไปประมาณ
ไม่ติดครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
อ่าปริมาณแบตยังเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันพี่ต้อมสามารถทำความเร็วสูงสุดได้โดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม อี วี ก็ได้นะ อันนี้ผมผมแนะนำไว้ก่อนด้วยเพื่อเดี๋ยวแบบเฮ้ยมันไม่ต้องก็ได้
ครับครับ อ๋อครับ
ก็อย่างที่บอกเลี้ยงสีเขียวแล้วดันความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆครับอ่า
เออ ครับ อันนี้ก็เหมือน option ฟังก์ชันที่เรา
ถูกครับ
ลูกเล่นเฉยๆนะฮะเป็นลูกเล่นติดติดมาให้
ใส่ไว้ให้ใส่ไว้ก่อน
อยากได้ก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเรากังวลว่าไอ้ปุ่มมันเยอะแยะกังวลหรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ ใช่ไม่ไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องกังวลก็ขับอย่างเงี้ย
นะฮะ ใช้งานปกติได้เลยนะฮะหลักๆก็คือขับด้วยไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับไม่ต้องกดเลย อยู่แล้วครับ
เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่เหลือน้อยลงเครื่องยนต์ก็จะติดมา
ก็ทำงานอยู่แล้วครับ
ในโหมดของซีรีส์ไฮบริดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ซีเรียสใช่ครับ
ก็คือเครื่องยนต์ติดขึ้นมาปั่น generator นะครับชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์นำไปใช้แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการความสปอร์ตหรือว่าต้องการ ต้นกำลังมากๆนะครับ โหมดการทำงานก็จะปรับมาเป็น parallel เหมือนกันใช่ไหมครับยอดอืม
เราเลือกให้ใช่ครับ
เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยรถรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยแยกชัดเจนเลยว่าจะเป็น parallel หรือว่าเป็นซีรีส์
ครับ
ในยุคของไฮบริดหรือว่าเครื่องยนต์ลูกผสมนะฮะอืม
ใช่ครับ
คันนี้มาสามรูปแบบเลย
ซึ่งอันนี้เนี่ย สามรูปแบบนี้ทำงานอัตโนมัติ
โอ้โหเยอะมากๆครับอืม
คนขับไม่ต้องไปคอยสนใจไม่ต้องไปดูอะไรครับ ขับไปเรื่อยๆครับ
ครับครับ
ตาดูถนนไว้ครับ
อืม
ถือพวงมาลัย
สบายสบายเลยนะครับอืม
อ่าคันเร่งเบรกไว้ครับ เดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการเอง
นี่ผมถือว่าโอ้โหสบายสบายมากๆนะฮะครับแต่คันเร่งเดินคันเร่งนิ่มๆนะฮะรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ เดินเร่งนิ่มๆครับ นิ่ม
ไปแล้วตอนนี้ความเร็วแตะร้อยแบบสบายๆฮะ
ๆยังอี
โหมดการยังอี
วีอยู่ครับ
วี อยู่เลยครับ
ยังอี วี อยู่นะครับ
แล้วก็ feeling การขับขี่ดีมากต้องบอกเลย
เนื่องจากว่ารถคันนี้ไม่มีเกียร์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ขับเหมือนรถไฟฟ้าเลยถึงจะมีเครื่องยนต์แต่ไม่มีเกียร์
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเครื่องยนต์เริ่มทำงานเพื่อชาร์จแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่มีอาการกระตุกเลย
อืมเกียร์เป็นเป็นเป็นแบบว่า
เป็นอัตราทดเดียวครับ
อัตราทดเดียวใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับแล้ววิ่งเลยครับ มันก็จะ smooth เหมือนขับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับอ๋อ
อ่าก็จะแตกต่างกับรถรถประเภทอื่นอ่ารถทั่วไปครับ
ทั่วไปใช่ไหมครับอืม
มันจะนุ่มมาก smooth เหมือนนั่งรถไฟฟ้าครับ
นุ่มมากใช่ครับใช่ครับรู้สึกได้เลยครับรู้สึกได้เลย
ใช่ไม่มีอาการฮืดฮืดฮืดไม่มีเลยครับนิ่งไปเลยครับ
อืมครับจริงๆหลายท่านนะครับตอนผมทำคลิปแรกออกไปก็ติว่าเป็นรูปแบบดีไซน์เหมือนอนุรักษ์นิยมมาก
ครับ
ดูแล้วเอ่อออกมานานแล้วจริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันก็อยู่ในยุโรปอยู่ในญี่ปุ่นมาพักหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ยอดขายมาประมาณ
ใช่ครับ
สี่ห้า ปีแล้วรู้ป่ะครับอืม
ก็ถ้าเปิดตัวครั้งแรกเลยในโลกตอนปี
อืม
สองพันสิบสาม ครับ
สิบสามใช่ไหมครับ
แล้วก็ Minor Change มาเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาระบบต่างๆ
อืม อืม
ให้ให้ดีขึ้น
อืมแต่ถ้าเราลง detail เมื่อกี้ผมลงดู detail ดูนะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบโปรเจคเตอร์คู่แล้วก็เป็นไฟแบบ Bi แอล
แอลอีดีใช่เป็นแอล
อี ดีทั้งหมดใช่ไหมครับ
อี ดี แล้วใช่ครับ
มีไฟ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดีใช่ไหมฮะไฟท้ายเป็น
ใช่ครับ
แอล อี ดี
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับรถยุคนี้ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ก็มีความทันสมัยทั้งหมดแล้วนะฮะก็ถือว่าครบเครื่องเลย
รวมถึงระบบ Advanced Safety ก็ใส่มาให้หมดแล้วนะครับเช่นเตือนการชนด้านหน้าตรงตัว
อืม
เอฟ ซี เอ็ม ระบบตัดกำลังงานเครื่องยนต์ตัว
ครับ
ยู เอ็ม เอส
ครับ
นะครับ ตัว Blind Spot Warning Lane Change Alert
อื ม ครับครับ
นะครับแล้วก็ Rear Rear Cross Traffic Alert ก็คือเตือนด้านหลังขณะถอยออกจากช่องจอด และอื่นๆอีกมากมายก็ใส่ครบ
อื ม
Adaptive Cruise Control ก็มี
ครับครับ
ไล่ฝ้ากระจกมองข้างก็มีนะครับเหมือนรถยุโรป
ครับ
อันนี้ก็ครบหมดแล้ว
ไอ้นั่นก็คืออยู่ในรุ่นท็อปทั้งหมดใช่ไหมครับ
รุ่นท็อปทั้งหมดเลยครับที่ที่เราทดสอบกันตอนนี้
รุ่นท็อปก็คือ ครับครับ
อ่าอันนี้เราใส่ให้ครบหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
รุ่นท็อปก็คือ จี ที Premium ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปดูในสเปค
จีที Premium ถูกต้องครับ
จี ที แล้วเงินอาจจะต่างกันแสนนิดๆใช่ไหมครับแต่ว่าออปชันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับพี่ยอด
ครับ เยอะเยอะครับเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยไฟหน้าอะไรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆต่างกันค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ ครับ
ผมบอกได้เลยนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือกรุ่นท็อปเลยดีกว่านะฮะ
ตัวท็อปดีกว่าใช่ครับ
จบเลยอุปกรณ์ความปลอดภัยให้มาครบแล้วก็ที่สำคัญอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยเราไปติดตามร้านทั่วไปไม่มีนะครับไม่มีทางฮะติดตั้งไม่ได้
ไม่มีครับติดไม่ได้ครับใช่ครับ
ซื้อเลยครับต่างกันแค่แสนนิดๆนะครับจัดรุ่นท็อปเนี่ยถือว่าครบเครื่องที่สุดแล้ว Adaptive Cruise Control มีใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เหมือน
สามารถรับได้
ปาเจโร่ไหมครับ
ก็ใช่ครับสามารถตามรถคันข้างหน้าได้ถึงศูนย์เลยไม่เกินสองวิใช่ครับไม่เกินสองวิได้เหมือนกัน
จนหยุดนิ่งใช่ไหมครับอืม สองวิก็จะตัดออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือคืออย่างนี้ก่อนครับจริงๆแล้ว
ครับ
ปาเจโร่เนี่ย
ครับ
เอาระบบของคันนี้ไป
อ๋อ
คือคือคันนี้เขาเกิดมาก่อน
อ๋อ นี่คือต้นกำเนิดเลย
แต่ ใช่ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาขายในบ้านเราแต่ปาเจโร่ทำขายบ้านเราก็เราอยากได้
อ่า ครับครับ
Advanced Safety ก็เลยเอาฟังก์ชันของคันนี้มาติด
ครับ อืม ครับครับ
พอคันนี้มาทีหลังก็เลยเหมือนเหมือนปาเจโร่เหมือนปาเจโร่อ๋ออ๋อก็จริงๆคันนี้ต้นต้นกำเนิดของ
ก็แสดงว่ามีครบทั้งเรดาร์แล้วก็กล้องด้านหน้าใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับมีครบอยู่แล้วมาให้ครบเลย
เหมือนกับปาเจโร่เลย โอ้พิเศษมากๆครับ
ใช่ครับ
เพราะจุดเด่นผมเป็นคนที่ทดสอบระบบความปลอดภัยบ่อยๆ
ครับ
ก็คือลองวิ่งดูการทำงานนะครับ ถือว่า Mitsubishi เป็นแบรนด์ที่ติดตั้งระบบความปลอดภัยมาแล้วก็ทำงานได้แม่นยำมากๆครับพี่ยอด
ครับ
เมื่อเช้าที่เราออกจากเมืองทองธานีมากับอาจารย์ยอดนะครับ มาจุดที่สองจุดทานข้าวกลางวันนะครับ ก็เรียกว่าการใช้งานของเรานะครับ เราใช้โหมด อี วี มานะครับ แบตเตอรี่ก็จะเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เกือบเกือบเต็มนะครับ เราวิ่งมาในระยะทางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าแบตเตอรี่อาจจะหมดก่อน เพราะว่าตอนเราสตาร์ทออกมาตัวเลขขึ้นมาก็จะวิ่งได้อีกประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรเศษๆแล้วก็
ครับ
แบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มก็จะสามารถวิ่งได้เพียงประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะชาร์จเต็มครับ
อืมครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้านะครับ มาถึงมื้อกลางวันของเราหรือว่าจุดสตาร์ทในช่วงที่สองของเรา แปดสิบห้า กิโลเมตรเนี่ย ก็จะมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นเครื่องยนต์ทำงาน
ครับ
สลับมาบ้าง หลังจากที่
ใช่ครับ
แบตเตอรี่เราหมด แต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ทำได้จากมาตรวัดเรือนไมล์ที่เราวัดดูนะครับ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเศษๆนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆ ในช่วงบ่ายเราจะขับต่อไปนะครับ ไปยังจุดที่จะเป็นจุดพักในช่วงที่สาม แล้วก็เป็นการทำงานโดยใช้เครื่องยนต์นะครับ ติดอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะลองในเรื่องของอัตราเร่งรวมทั้งอัตราสิ้นเปลืองด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามการทดสอบในช่วงบ่ายกันครับ ครับ
ตอนนี้พอเครื่องยนต์ติดแล้วเรากดปุ่มเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ด้วยจากตัว generator
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อชาร์จแบตเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วขับไปด้วยจนถึงที่หมายแล้วเนี่ยจะกินน้ำมันประมาณเท่าไหร่
อืม ครับอืม
นะครับคือ
ข้อดีของ Outlander ก็จะมี generator ติดมาด้วยนะฮะติดตั้งมาด้วย
ใช่ครับมีตัว generator ติดมาด้วย
ก็คือตัว ชาร์จไฟนั่นแหละใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือเครื่องปั่นไฟนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ติดตั้งมาด้วยทำให้สะดวกมากนะฮะ
ใช่ครับอืม
เมื่อเราเข้าสู่ในโหมดของการชาร์จ
ใช่ครับ
เครื่องปั่นไฟก็จะติด หรือว่า generator ก็จะติดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับจนกว่าแบตเตอรี่เกือบเต็มเลยนะครับระบบถึงจะหยุดทำงานให้หรือเราจะสามารถสั่งปิดกันก็ได้แล้วให้วิ่งเป็นเป็น
ชาร์จ อืม ครับ อืม
อี วี เลยเมื่อแบตเตอรี่เพียงพอต่อการขับเคลื่อนแล้ว
ครับ ครับ โอ้ สะดวกมากๆครับ
เพราะฉะนั้นยิงก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับการที่ว่าจะต้องไปหาตู้ชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะหาได้หรือว่าไม่สะดวกนะครับ
ครับ
ที่พักของเราไม่มีตู้ชาร์จสาธารณะอะไรพวกนี้เราก็สามารถสั่งขับรถไปด้วยแล้วสั่งให้เครื่องกดชาร์จแบตเตอรี่กลับคืนมาก่อนก็ได้เพื่อที่ไปใช้งานแบตเตอรี่ในรอบถัดไป
อ๋อ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกอ
ข้อดีของรถรุ่นนี้ก็คือ เมื่อเราติดไอตัว เจเนเรเตอร์เข้ามา
ครับ
มันก็จะทำให้เราไม่ต้องพะวงกับเรื่องของการชาร์จไฟจากข้างนอกมากนัก
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีระบบ Plug-in Hybrid ก็ตาม แต่ว่าข้อดีของเจเนเรเตอร์ที่ติดตั้งมาด้วยก็คือสามารถชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่เราได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ครับ ใช่ครับ
ดีมากๆครับ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมง โดยประมาณแบตเตอรี่ก็ได้เกือบเต็มแล้วครับประมาณ
โอ้
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงจุดพักจุดที่สองนะครับ เป็นการขับโดยการใช้งานในโหมดชาร์จ หรือว่าเครื่องยนต์ติดตลอดเวลา แล้วก็เราทำความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พยายามจะดันความเร็วขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ เพื่อจะขับเหมือนกับการใช้งานเดินทางไกลจริงทุกอย่าง เราวิ่งวงแหวนรอบนอกมานะครับ ก็เรียกว่าใช้เวลาประมาณเกือบๆ ห้าสิบ นาทีมาถึงจุดที่สองนะครับ ก็จากการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ในเวลาประมาณ ห้าสิบ นาที แล้วก็ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แบตเตอรี่ก็เติมขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจากการทำงานของเครื่องยนต์มาด้วยนะครับ เป็นการติดเครื่องยนต์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก็ตามนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ผมทำได้ตัวเลขที่ออกมาประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเศษๆนะครับ ถือว่าประหยัดพอสมควรเลยทีเดียวเมื่อได้แลกกับการปั่นเจเนเรเตอร์ด้วย แล้วก็การหมุนของล้อด้วยนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆ นอกจากนี้รถยนต์รุ่นนี้ก็ยังเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา อัตราสิ้นเปลืองก็จะมากกว่าเป็นธรรมชาติ เพื่อจะแลกกับการบังคับควบคุมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็โดดเด่นด้วยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม One Day Trip เป็นการทดลองขับ Mitsubishi Outlander PHEV ที่อยู่กับผมเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ จี ที Premium หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ให้อุปกรณ์มาอย่างครบครันนะครับ แล้วก็ที่เห็นท้ายเลอะๆอยู่แบบนี้นะครับ เราเพิ่งไปทดสอบสมรรถนะในเส้นทางทุรกันดารกันมา ไปลองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super four Wheel Drive นะครับ ที่ถูกถ่ายทอดออกมาจาก Mitsubishi Evolution ว่าทำงานอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบ Normal Mode Sport Mode แล้วก็ Lock Mode นะครับ เปรียบเทียบการขับขี่ให้เห็นชัดเจนว่าโหมดการทำงานต่างๆ ทำงานอย่างไรบ้าง แล้วก็มี feeling การขับขี่ที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยจำกัด ที่ให้เรามาร่วมทริปทดสอบในครั้งนี้ด้วยครับ สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ